สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะ ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะครับ ส่งมอบของมาด้า2นะครับพี่เมธินนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับไปส่งกันนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ พร้อมส่งเลยถ้าใครกลัวโควิดหรือไม่สะดวกนะครับ แจ้งทางพี่แอนได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปส่งแถวอตก.นะครับ ศาลเด็กและเยาวชนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> ไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เมธินด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายตอนส่งมอบหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆผมถ่ายตรงที่ร้านนี้ให้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณพี่เมธินมาณที่นี้ด้วยนะครับผม มาด้า2สวยๆให้ดูสภาพรถก่อนนะครับพี่นะเผื่อใครที่กำลังดูอยู่เล็งอยู่นะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับมาด้า2นี่ 4G เลยนะครับ อย่างไวเลย ผมบอกแล้วนานๆมันมาทีนะรถสวย นะฮะใครที่พลาดก็ไม่ต้องเสียใจเด้อไปแลนเซอร์ไป ชีด้าก็ได้นะครับ หรือมาร์ทก็มีนะครับอเมร่าก็ดีนะครับ มีรีวิวให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวชีด้าผมมารีวิวให้ใหม่เผื่อใครยังไม่เห็นนะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ เครื่อง1,800นะครับปี 2008 2009 ประมาณนี้แหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เบาะหนัง กระจกปรับพับไฟฟ้า นะฮะราคาใกล้เคียงกันนะขยับขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีรถเข้ามาใหม่อีกเพียบ นะ จองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะครับพี่นะ บางทีเนี่ยรถมัน นานๆมาทีอ่ะมันมีคันเดียวอ่ะ นะครับ ใครที่จองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวการจองไม่ผ่านก็คืนเงินนะครับ มาดูรถไม่ถูกใจก็คืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่แอนโอนไว แลนเซอร์ก็ราคาเบานะครับ179,000 บาทนะครับพี่นะ หรือถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดจะซื้อเงินสดนะครับ โอนเงินเรียบร้อยครบปุ๊บส่งรถปั๊บนะครับ คุยกับทางที่แอนได้เลย ถ้าใครที่ไม่สะดวกหรือกลัวเรื่องโควิดนะครับ แจ้งได้เลยนะฮะกรุงเทพและปริมณฑลนี่พร้อมไปส่งให้ทันทีนะครับ แล้วก็วีออสรอนิดเดียวนะนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งราคาให้ดูนะครับ สวยมาก นะสีดำสวยเลยนะครับ แล้วก็มีเทียน่าเข้าใหม่ซิตี้สีขาวมาใหม่นะครับซิตี้มีหลายคันนะมาเลือกเอาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูตอน ขับรถออกนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไปถ่ายตรงที่ส่งมอบ ของพี่เมธินหรือเปล่านะครับ เมื่อวานก็ขอบพระคุณพี่เลกับพี่ติ๊กด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยนะไม่รู้ถูกหวยหรือเปล่าโอ้ยเรื่องหวยนะผมก็เซ็งไม่ถูกสักทีบ่าย 3:30เราเซ็งเลย ไม่ถูกเหมือนเดิมมาม่า นะ เนี่ยครับวีออนมาใหม่สวยมากสีดำบอกเลยว่า ใครที่ดูแล้วรออยู่เนี่ยพี่ รีบเลยนะอย่าว่าอย่างงี้เลย พลาดแล้วพลาดเลยเด้อผมบอกก่อนพลาดแล้วไปเอาเลนเซอร์พลาดแล้วไปเอายาริสนะขยับไปเรื่อยแหละถ้าพลาดแล้วนะ ก็มันมีคันเดียวเนี่ยเห็นไหมยิ่งเจนนี้นะผมว่า ถ้าเดาไม่ผิดนะน่าจะ มีคนเล็งอะแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยแหละ <laughs> เหมือนมาด้าสองคนเล็งนะ มี3 4 5 คนอะนะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะเดี๋ยวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับใครสนใจก็จัดได้ เกรดรุ่นตัว J เนาะ แล้วก็อีซูยังอยู่CRV ยังอยู่นะครับมาดูได้เลย CRV ก็สวยงามนะฮะตามท้องเรื่อง เทียน่ามาใหม่นี่คือรถมาใหม่นะยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับเข้าใหม่สดๆจริงๆเลยใครอยากขายอยาก turn ได้หมดนะครับซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับโอ้โหเทียน่านี่ไม่ได้รีวิวนานแล้วเดี๋ยว มารีวิวให้ดูนะครับนี่รถ นะครับ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันล้อสวยมากเข้ากับตัวรถ ดูดีมากนะครับนี่สีขาวสวยสปอยเลอร์โอ้ยลูกตัวคันนี้ สวยสุดๆจริงนะเห็นแค่ทรงนี้ก็แจ่มแล้ว นะครับ ถ้าใครพลาดคันนี้ไปเอาท็อป 2013 Isuzu 4 ประตูตัวเตี้ยยังอยู่นะครับ 248,000 บาท CRV ติดแก๊สนะครับคันนี้ก็สวยนะครับ 158,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเด้อเดี๋ยวไปเจอกันที่อตกนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายส่งมอบหรือเปล่านะครับก็ ขอถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ที่อตกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็ถ้าสนใจไงก็เบอร์ 0852491987 นะครับกิจนะครับ ย้ำว่าเบอร์ 0852491987 ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะครับโทรรบกวนโทร9โมงหรือ10โมงขึ้นไปก็ได้นะครับถึง2ทุ่มทุ่ม2ทุ่มนะครับถ้าโทรไม่ติดก็รบกวนโทรวันต่อไปแล้วกัน นะพี่นะ ไลน์ไม่มีนะรบกวนโทรโดยตรงเน้นคุยเลยไลน์ไม่คุยแล้วนะครับขออภัยด้วยนะครับไลน์ไม่ได้คุยแล้วนะครับเพราะว่าอยากให้โทรคุยโดยตรงดีกว่านะครับผม สนใจไงก็โทรเลยนะครับมาไงก็โทรเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่นะครับรบกวนเลยนะครับ แจ๊สนะครับอย่างที่บอกไปนะมีคันเก่าเนี่ยพี่เอามา turn ได้เลยนะ แจ๊สยาริสนะครับแจ๊สซิตี้อเมร่าซีวิกนะครับซีวิกเดี๋ยวมีพี่เขากำลังเล็งอยู่นะครับ CRV ยังอยู่ใครพลาดมิวเซเว่นนะมาเอาปาเจโร่นะครับมีรีโว4ประตูอีกนะครับเกียร์ธรรมดาขอบ20อย่างสวยนะครับมาดูได้เลยนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับพี่นะ โอเค นะฮะเดี๋ยวเราจะไปอตกกัน แจ๊สรุ่นท็อป 2011 ยังอยู่ อเวนซ่ารถครอบครัว7ที่นั่งราคาเบาราคาหลัก 200,000 หน่อยๆ 200,000 ปลายๆ ไม่แน่ไม่หน่อย 200,000 ปลายๆแต่ราคาลงมาเยอะมากจากแต่ก่อนนี่ 300,000 กลางๆหรือปลายๆเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแต่เดี๋ยวนี้มีเลข2นะครับ น่าขับมาดูถ้าใครยังไม่ได้ดูก็มีลิงก์รีวิวให้นะรบกวนสนใจคันไหนเนี่ยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์ข้อมูลลิงก์รีวิวให้ นะฮะ อันนี้ก็เป็น Vios 2013 นะครับเกรดรุ่นตัว J CNG จากโรงงานนะครับคันนี้ 249,000 บาทชีด้าสีบอลเงินสวยๆนะรุ่นท็อป นิสสันมาร์ชอีโคคาร์รถประหยัดนะครับ น่ารักน่าใช้นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับปี 2019 เลย นะ 300,000 หน่อยๆ 300,000 นิดๆนะฮะ มีลิงก์รีวิวทุกคันนะครับเดี๋ยวใครที่พลาดมาได้เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้อีกทีนึงครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้กับ Vios แล้วกัน นะฮะ เผื่อใครยังไม่เห็นนะครับโอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปส่งรถของพี่ เมธิน <laughs> เกือบลืมชื่อนะครับ แคบนิดนึง โอเค ตรงเลยตรงเลย <laughs> โอเค พ้นแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับพี่แอน นี่พี่แอนขับรถไปส่งเลยนะ โอเคนะฮะ <laughs> นี่ก็สีแดงเห็นไหม อ๋อสวยเชียวโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอตกนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณพี่เมธินมาณที่นี้ด้วยนะฮะเดี๋ยว ก็ใครสนใจก็เบอร์ 0852491987 นะครับกิจนะครับผมไปกันครับไปส่งมอบกัน ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ศาลอะไรนะศาลเด็กและเยาวชนศาลเยาวชนและอะไรสักอย่าง
ครอบครัว
<laughs> และครอบครัว <laughs> เนี่ย ใกล้แล้วเลี้ยวนะก็ จะถึงแล้วฮะ ก็ใครสนใจนะครับก็เบอร์ 0852491987 นะครับกิจนะฮะ มีคันเก่าก็เอามาเทิร์นได้นะพี่นะ โอเคฮะ โอ้ไฟแดงนานจัง <laughs> นะครับ เมื่อกี้เห็นพี่เมธินละ นี่ครับ สวยไหมเอ่ย บริการทุกระดับประทับใจแน่นอน <laughs> นั่นพี่เมธินขับรถ <laughs> นี่ก็ ส่งถึงที่เลยครับผม อ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่เดี๋ยวไปขออนุญาตพี่เมธินก่อน นะครับ ขนลุกขนลุกนี่พี่เมธินก็ทำงานอยู่การรถไฟนะครับนี่เราส่งมอบถึงที่เลยนี่ข้างรางรถไฟเลย <laughs> ผมก็ไม่ได้เคยเข้ามาเลยครับแล้วก็ ตื่นตาตื่นใจอันนี้คือใกล้ชิดสุดละ นะนี่นะฮะ พี่เมธินนะครับทำงานอยู่การรถไฟนะครับ เอกสารครบจบแป๊บเดียวนะฮะก็ส่งมอบถึงที่เลยก็สำหรับพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ดูแล้วดูรีวิวแล้วก็ถ้าผ่านมาที่ร้านก็ลองแวะเข้ามาดูรถที่ร้านอีกทีก็ได้ครับผม นะฮะ ถ้าถูกใจคุยเครดิตเรียบร้อยก็ จองกับทางพี่แอนไฟแนนซ์เซ็นจุ๊บจบปั๊บรับรถเลยนะครับ ถ้ายังไม่สะดวกนะครับติดงานกลัวโควิดก็แจ้งพี่แอนได้เลยนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑล ถึงที่อย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าต่างจังหวัดก็คุยกับทางพี่แอนอีกทีแล้วกันนะครับอาจจะโครงการคนละครึ่งก็ได้ <laughs> นะครับได้หมดมีคันเก่าพี่เอามา turn ได้เลยนะครับอัพเป็นคันใหม่นะครับปีใหม่ได้นะครับไฟแนนซ์ก็ปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปส่งมอบกันนะครับพี่เมธินก็ เซ็นเอกสารอยู่ใกล้เสร็จละ <laughs> เพื่อนพี่เมธินขอลองหน่อย เห็นแล้วสวยขอลองนิดนึง นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าลองแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย เลยทำเลยครับ นี่สวยไหม <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนพี่น่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะครับ ทดลองก่อน วนกลับมาแล้ว <laughs> นี่มาแล้วนะฮะ ขอวนหน่อยว่ากัน เนี่ยฮะ <laughs> ครับพี่ดูได้เลยครับรถมือสอง พี่เมธินถ่ายก่อนก็ได้ครับ ก็เพื่อนพี่
ข้างหน้าสวยกว่านะ
ได้ครับถ่ายข้างหน้าก็ได้ครับ ตามนี้เลยที่ search ใน YouTube เลยนะครับ ผมมีรถคันใหม่ผมรีวิวให้ตลอดเลย
โอเคค่ะ เลยมาเลย
พี่เมธินครับเราติดมีของเล็กๆน้อยๆให้ด้วยครับ
อ๋อครับผมขอบคุณ
ครับ
อ้าววันนี้หวยออกแล้วเลยไม่มีหวย
หวยออกเลยไม่มีหวยให้ออกไปเมื่อวาน
ครับผมไม่เป็นไร
ขอบพระคุณครับ
ครับผม ไม่เป็นไรไม่เข้าใจไงโทรไป
เรียบร้อยครับผม ก็เพื่อนพี่เมธินลองทดลองขับแล้วแจ๋วแจ๋วว่างั้น <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวสนใจไงก็เบอร์ 0852491987 นะครับ ก็วันนี้ก็ happy ครับผมเขาก็ขอให้พี่เมธินเฮงๆร่ำรวยนะฮะ สุขภาพแข็งแรงฮะ
แต่ถ้าพี่เมธินอยากทำอะไรถ้าไม่มีที่ทำอ่ะโทรไปเลยค่ะ
ได้ครับแล้วเวลา service เปลี่ยนมันเครื่องมีเปลี่ยนไหม
ร้านของเนี่ย
<laughs>
แล้วเวลาเปลี่ยนนี่ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์
อ่ะไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
บอกว่าต้องไปเปลี่ยนศูนย์ของมาสด้า